สวัสดีครับทุกคนครับและในวันนี้นะฮะอยู่กับเรานะครับ ChiangMai Love Home เช่นเดิมซึ่งวันนี้นะฮะเราก็พาทุกท่านนะครับมาดูบ้านนะฮะสไตล์น่ารักน่ารักมินิมอลนะครับในราคาย่อมเยาแบบนี้ครับตัวบ้านหลังนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าราคาดีมากนะครับแล้วก็สไตล์ก็เป็นสไตล์ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบันเลยนะฮะเป็นสไตล์ Japanese Minimal นะครับตัวบ้านเนี่ยได้ถูกคุมโทนเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะในการตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลก็ทำได้ไม่ได้ยากอะไรนะครับฟังก์ชันภายในก็ดีครับสำหรับทำเลที่ตั้งของบ้านนะฮะบ้านเขาอยู่ตรงตำบลท่าวังตาลนะครับอยู่ตรงข้ามกับ Global House เชียงใหม่นะครับตรงเส้นวงแหวนรอบสองนะฮะทางไปหางดงนั่นเองนะครับเข้าซอยมาไม่ลึกนะครับบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านนอกโครงการนะครับแต่ว่าบ้านเนี่ยจะมีสร้างด้วยกันประมาณสักสิบกว่าหลังเลยจะมีเพื่อนบ้านนะครับที่สร้างเสร็จแล้วนะครับแล้วเข้าอยู่แล้วเนี่ยโดยรอบเลยนะครับซึ่งว่าจะไม่ได้เปลี่ยวอะไรนะครับสำหรับบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านที่มีขนาดที่ดินนะครับเริ่มต้นประมาณสักสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ตารางวานะครับหลังนี้เนี่ยประมาณสักสี่สิบสาม ตารางวาเป็นหลังหัวมุมนะครับและในส่วนของโรงจอดรถตรงนี้นะครับก็จะสามารถรองรับการจอดรถได้สองคันนะครับฟังก์ชันภายในบ้านนะครับพื้นที่ใช้สอยรวมส่วนของโรงจอดรถเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสี่ตารางเมตรนะครับมีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับสามห้องน้ำนะเห็นไหมครับว่าฟังก์ชันเขาใหญ่มากนะครับถึงสองร้อยตารางเมตรเลยนะครับแล้วก็มีพื้นที่บริเวณสีเขียวด้านหน้าบ้านด้วยตรงนี้คือส่วนทางด้านหน้าบ้านแล้วก็ตรงนี้ตู้ไม้ตรงนี้นะครับที่เขาทำเอาไว้ให้ตรงนี้คือเป็นตู้เก็บรองเท้านะครับเขา built-in เอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันภายในบ้านกันนะครับ ตรงส่วนแรกเลยเข้ามานะครับก็จะเป็นโซนของห้อง living ครับอ่าเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ก่อนนี่จะเป็นห้องโล่งๆครับอันนี้คือบ้านเปล่าที่เขาขายนะครับแต่ว่าก็จะมีทำในส่วนของ lighting เอาไว้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไฟต่างๆนะฮะ แล้วก็คุณจะเห็นอยู่แล้วว่าบ้านเนี่ยเป็นห้องเป็นอารมณ์รูปตัว L นะครับแต่ทีนี้นะครับผมจะให้ดูฟังก์ชันก่อนเอ่อเมื่อกี้เข้ามา living ตรงนี้จะเป็นส่วนของ dining แล้วก็เป็นส่วนของห้องน้ำแล้วก็เป็นประตูหลังบ้านนะครับ คือบ้านเนี่ยเขามีกระจกเยอะแล้วก็เขาทำ curve ต่างๆออกมานะครับอย่างเช่นตรงนี้นะฮะมีขอดเล็กๆที่สามารถปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในบ้านได้ตัวที่ดินขนาดเล็กแต่ว่าฟังก์ชันนะครับแล้วก็การจัด layout ภายในเนี่ยผมบอกเลยว่าทำได้ดีมากๆนะครับเป็นบ้านไซส์เล็กนะฮะอย่างเช่นตรงนี้ก็จะมีต้นไม้นะครับที่อยู่ตรงหน้าบ้านตรงนี้แล้วก็ทำเป็นกระจกนะครับกั้นเอาไว้นะฮะเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็จะมองเห็นพื้นที่สีเขียวตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้คือสไตล์ที่เขากำลังได้รับความนิยมเลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันตรงนี้นะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของห้องครัวภายในบ้านก็ได้หรือทำเป็นโซนรับประทานอาหารหรือ dining ก็ได้นะครับถัดเข้ามาติดกันเลยก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนะครับชั้นหนึ่งนั่นเองครับ การดีไซน์ภายในห้องน้ำทุกๆห้องนะครับก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับเป็นสไตล์ clean clean นะครับมินิมอลมินิมอลขาวตัดดำครับถัดมาบริเวณทางด้านหลังบ้านกันบ้างนะครับด้านหลังบ้านนี่ผมชอบเลยเพราะว่าเขาทำโซนครัวไทยเอาไว้ให้เราแล้วนะครับเพราะเขารู้นะว่าคนไทยต้องมีครัวไทยด้านนอกบ้านนะครับก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับมีเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกเตาแก๊สอะไรนี้เอาไว้ให้แล้วตรงนี้ก็จะอยู่ติดกับโซนของซักล้างด้วยนะครับเครื่องซักผ้าก็จะวางไว้บริเวณนี้ครับ ถัดมาเดี๋ยวเราขึ้นมาดูบริเวณชั้นสองกันครับตรงนี้คือเราจะขึ้นไปโซนชั้นสองแล้วบนชั้นสองเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดสามห้องนอนนะครับแล้วก็สองห้องน้ำฮะ ผมบอกเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยผมได้มาดูตัวจริงแล้วนะครับคือบ้านดีมากฟังก์ชันดีมากเลยนะครับคือที่ดินเล็กก็จริงสี่สิบกว่าตารางวาแต่เขาทำ layout ต่างๆออกมาได้ดีเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือตรงนี้ตรงคอร์ดกลางบ้านนะครับที่อยู่หน้าบ้านตรงนี้เขาปลูกต้น silver oak เอาไว้นะครับคือต้นนี้มันจะสูงนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ทำลายโครงสร้างอะไรบ้านเพราะเป็นต้นไม้ที่เป็นรากแนวตั้งลงไปนะครับชั้นหนึ่งเองก็จะเห็นต้นนี้ขึ้นมาชั้นสองบริเวณส่วนของห้องนอนใหญ่ตรงนี้ก็จะเห็นต้น silver oak ตรงนี้คือไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนไหนของบ้านนะครับเราก็จะเห็นต้นนี้นะครับทำให้บ้านเราเนี่ยนะครับเราอยู่ในบ้านก็จริงแต่ว่าก็ยังรู้สึกความร่มรื่นนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนใหญ่ที่เขาแบ่ง space เอาไว้แล้วคือส่วนห้องนอนอยู่บริเวณทางด้านหน้าบ้านตรงนี้เนี่ยเราสามารถ build in นะครับทำเป็นโซนของ walk in closet ได้นะครับคือเขากั้นฟังก์ชันเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับห้องนอนขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ภายในห้องนอนก็จะมีส่วนของห้องน้ำนะครับภายในตัวไว้ให้ด้วยนะฮะการแต่งก็เหมือนกันนะครับเป็นสไตล์มินิมอลน่ารักน่ารักนะครับ clean clean นะครับขาวตัดดำอย่างนี้ครับ เดินถัดมานะครับอีกสองห้องนอนนะครับคือเห็นไหมฮะตรงทางเดินเราก็จะมีขอบตรงกลางเป็นกระจกนะครับที่เห็นต้น silver oak นะฮะแล้วก็ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องนอนที่สองที่มีขนาดใหญ่รองลงมานะครับจากห้องนอน master ที่จริงเนี่ยภายในบ้านทุกๆจุดไม่ว่าเป็นชั้นหนึ่งเองชั้นสองเองนะครับคือตัวบ้านเขาคุมโทนออกมาได้ดีอยู่แล้วแล้วก็ทำส่วนต่างๆออกมาได้ดีคุณสามารถมาตกแต่งดีไซน์ต่างๆนะครับทำเป็นสไตล์มินิมอล clean ๆง่ายๆเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ถัดมาก็เป็นบริเวณของห้องนอนที่สามห้องนอนนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณทางด้านหลังบ้านครับก็จะมีขนาดเล็กที่สุดนะครับก็ขนาดก็สามารถลงเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตได้นะครับสบายๆนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับบนชั้นสองนะฮะก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำนะครับที่เป็นห้องน้ำแชร์ลิงนะครับระหว่างห้องนอนที่สองแล้วก็ห้องนอนที่สามครับ แล้วตรงนี้ฮะคือทั้งหมดนะครับของบ้านหลังนี้ที่จริงเนี่ยบ้านก็เป็นบ้านเปล่านะครับผมเชื่อว่าถ้าใครดูบ้านหลังนี้แล้วแบบชอบสไตล์มินิมอลหรือไปร้านคาเฟ่เนี่ยก็คงคิดโทนการตกแต่งบ้านไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเพราะว่าบ้านเนี่ยเขาเหมือนกับคุมมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะฮะการแต่งก็ง่ายๆครับสำหรับใครสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็สามารถติดต่อทีมงานเซลล์ฝ่ายขายของเราได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ChiangMai Love Home ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ